ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
ท่านครับผมการประชุมสุดยอดผู้นำเศรษฐกิจ 21 เขต ที่ไทยเป็นเจ้าภาพมีความเกี่ยวข้องไงกับคปภ.บ้างครับ
ครับก็ผลการประชุมเนี่ยมีพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศนะครับของประเทศในประเทศสมาชิก การค้าการลงทุน ก็ซึ่งรวมถึงเรื่องของ ทางด้านของ financial sector นะครับในฐานะที่ประเทศไทยเนี่ยก็เป็น member ของ APEC นะครับขณะเดียวกันเนี่ย ในส่วนของคปภ.ในฐานะที่เป็นหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ย เรามีการ ประชุมนะครับหน่วยงานกำกับดูแล ระบบประกันภัยของอาเซียน เป็นประจำทุกปี นะครับและเป็นลักษณะเป็น formal นะครับซึ่ง ในปีนี้เนี่ย เราประชุมกันหลังจาก APEC นะครับก็คือ APEC เขาประชุมเดือนพฤศจิกายนนะครับส่วน การประชุมของ AIRM หรือ ASEAN Insurance Regulatory Meeting เนี่ย จะประชุมในต้นเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งในฐานะที่เราเชื่อมกัน กับทางสำนักเลขาธิการอาเซียน แล้วก็เชื่อมกับ APEC เนี่ย นโยบายหลายๆเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของที่ทาง ประเทศไทยนะครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพจัดประชุม ในส่วนของ APEC ในปีนี้ และขณะเดียวกันเนี่ย ประเทศไทยโดยสำนักงานคปภ.เนี่ย ก็จะเป็นเจ้าภาพจัดประชุม AIRM หรือประชุมหน่วยงานกำกับดูแลทางด้านประกันภัย และก็ในปีนี้เนี่ย สำนักงานคปภ.ก็จะ ในฐานะที่เป็นตัวแทน ของประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นประธานของที่ประชุม AIRM ด้วยนะครับ เราก็จะ เอาในส่วนของตัว AIRM เนี่ยไปเชื่อมกับ APEC โดยประเด็นที่ เราจะเน้นให้ความสำคัญเนี่ยมีอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกก็คือ Digitalization นะครับในส่วนของการ ระบบ การค้าการลงทุนต่างๆเนี่ย เรามีการสนับสนุนเรื่องของทางด้านของเทคโนโลยี ในภาคประกันภัยเนี่ย ก็จะสนับสนุนส่งเสริม ให้มีเรื่องของการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแลกเปลี่ยนข้อมูล การนำข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับ ผลก็ได้ก็คือ ประชาคมของอาเซียนเองก็จะเกิดประโยชน์นะครับ จากการที่ทางด้านของหน่วยงานกำกับดูแลก็ดี ทางด้านของการส่งเสริมให้ หน่วยงานที่เป็นทางด้านของภาคธุรกิจประกันภัย มีการใช้ประโยชน์จากข้อมูล แล้วก็นำระบบเทคโนโลยีมาใช้ ก็จะได้เป็นการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนผู้ประกันภัยเนี่ยได้รับความสะดวกจากการให้บริการมากขึ้น นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์ ในเรื่องของการที่จะบริษัทประกันภัยเนี่ยจะรับประกัน หรือศักยภาพของบริษัทประกันภัยเนี่ย ในการเข้าไปช่วยบริหารความเสี่ยง ภัย นะครับธรรมชาติหรือว่า ตัวความเสี่ยงใหม่ๆ หรือภัยที่อุบัติใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ในส่วนที่2เนี่ย เรื่องของความยั่งยืน ที่ประชุม APEC เนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของทางด้าน กระทรวงการคลังเองท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นะครับแล้วก็ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความยั่งยืน ซึ่งการประกอบธุรกิจเนี่ยต้องคำนึงถึงความยั่งยืน เช่นเดียวกันในเรื่องของ ระบบประกันภัย ของไทยเนี่ย ก็ต้องเน้นเรื่องของความยั่งยืนนะครับความยั่งยืนในที่นี้เนี่ยก็คือการส่งเสริม ให้เกิดเรื่องของ สภาพสิ่งแวดล้อมที่ดี ในแง่ของ สังคม ในแง่ของ governance หรือธรรมาภิบาลนะครับหรือ ESG ซึ่ง ถ้าเราสามารถที่จะ ส่งเสริมให้บริษัทประกันภัยเนี่ยได้คำนึงถึง ESG และปฏิบัติตาม ESG เนี่ย เราก็จะสามารถทำให้ เกิดความเชื่อมั่นต่อระบบประกันภัยและถ้าเกิดมี ESG เนี่ยก็แสดงว่า บริษัทประกันภัยเองเนี่ยซึ่งจะไปรับอาสาในการบริหารความเสี่ยง ให้กับผู้เอาประกันภัยเนี่ยก็ถือว่า มีการบริหารความเสี่ยงที่ดีนะครับสิ่งที่เราจะผลักดันเพื่อที่ทำเป็นการขยายผล เกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืนหรือ sustainability เนี่ยก็คือ เราก็ในฐานะที่เป็นประธาน ของ AIRM เนี่ยเราก็จะ นำเอาประเด็นนี้มาอยู่ในวาระการประชุม ซึ่งขณะนี้เนี่ยเรามีการ ไปเซอร์เวย์ไปสำรวจนะครับพัฒนาการต่างๆทางด้านของ sustainable insurance ในประเทศ ในกลุ่มอาเซียนนะครับว่ามันมีพัฒนาการอะไรโดยเฉพาะยิ่ง ประเด็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนนะฮะซึ่งอันนี้เป็นประเด็นใหม่ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้ภาคธุรกิจ ไปลงทุนนะครับในลักษณะที่ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมที่เราเรียกว่า Green Bond พวก Green Investment แต่ว่าควบคู่ขนานกันไปเนี่ยอยากจะ ลองมาสำรวจดูว่า ความเป็นไปได้ที่ภาคธุรกิจประกันภัยเนี่ย จะสามารถที่จะทำให้ได้มากกว่านั้น ก็คือ มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความยั่งยืน นะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องใหม่แล้วก็คิดว่า ถ้าเราสามารถใช้สำรวจนะคือขณะนี้ต้องเรียนว่า ใน ภาคธุรกิจประกันภัยเองเนี่ยหลายบริษัทเขาบอกว่าและหลายประเทศเขาบอกว่าเขาก็ ทำผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนถูกไหมฮะแต่ว่าคำจำกัดความเนี่ย ถ้าเรามาประชุมกันในอาเซียนเนี่ยเราสามารถที่วางกรอบได้โอเคว่าตกลงว่าผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เราอยากจะเห็น ที่เป็นเรื่องของ sustainable related insurance product หรือผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนมันมีอะไรบ้าง อย่างนี้มันเป็นไหมนะครับมันควรจะประกอบด้วยอะไรบ้าง และทางอาเซียนเองก็ส่งเสริมอาจจะส่งเสริมเป็นในลักษณะของเป็นโมเดล ของอาเซียนเลยนะซึ่งมันก็จะเกิดผลดีแล้วมันจะทำให้ ภาคธุรกิจเองเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคธุรกิจประกันภัยเขาจะรู้ทิศทาง โอเคถ้าเกิดว่าเราโปรโมทเราอยากให้เขาส่งเสริม นะบางบริษัทเขาไม่พร้อมจะไปลงทุน ทางด้านของ สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเขาก็จะมา ช่วยในเรื่องของการโปรโมทนะครับหรือผลักดันให้เกิดตัวผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนอันนี้ผมคิดว่ามันสามารถที่จะตอบโจทย์นะครับเป็นจุดหมายเดียวกันแต่ว่าไปใน แนวทางนะที่สุดท้ายเนี่ยไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราต้องการร่วมกันครับ คือที่คุยกันเนี่ย ก็คือเรื่องของตัว ความยั่งยืน นะครับซึ่งเป้าหมายที่เมื่อกี้เรียนไปเนี่ยว่า สิ่งที่เราอยากจะเห็นเนี่ยก็คือ ทางบริษัทประกันภัยเนี่ยเข้าไปมีบทบาท ในแง่ของความยั่งยืนนะครับในส่วนลักษณะก็จะคล้ายๆกับที่ทางเอเปกเขาประกาศเป้าหมายแต่เพียงแต่ว่าเราจะอยากจะให้เห็น ที่เป็นรูปธรรมนะครับในแง่ของว่าเรา อยากจะตั้งเป้าหมายร่วมกันว่าเราจะมีตัว ผลิตภัณฑ์ประกันภัยหรือตัวโมเดลผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนซึ่งสุดท้ายก็คือเป้าหมายเดียวกัน นะครับซึ่งผมก็ว่าในลักษณะของตัว แต่ละธุรกิจเนี่ย ก็ มองเป็นเป้าหมายเดียวกันแต่มองในมุมมองของธุรกิจนั้นๆเราก็มองในมุมมองของธุรกิจประกันภัยแทนที่เราจะส่งเสริมว่าโอเค ให้เขาพยายามที่จะรักษาสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับหรือว่าไปลงทุน ในขณะที่มีการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับลดคาร์บอนต่างๆเนี่ยเราก็ส่งเสริมให้มีตัวผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน ครับก็ ในการประชุม AIRM เนี่ยก็จะมีการประชุมของภาค ธุรกิจประกันภัยคู่กันไป นะครับเพราะฉะนั้น งานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ นะฮะ ก็ไม่เท่ากับ APEC แต่ว่าเป็นงานใหญ่เพราะว่าในมิติของ ระบบประกันภัยแล้วเนี่ยในอาเซียนเองเนี่ยนะครับธุรกิจประกันภัยเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะตัว regulator จากหน่วยงานกำกับดูแลธุรกิจประกันภัยของอาเซียนที่มา แต่รวมถึงภาคธุรกิจ ประกันภัยของในประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ย ที่มาประชุมในประเทศไทย นะครับก็อยากจะเชิญชวนในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่ง นะครับที่เป็นการช่วย ในการจัดการประชุมในครั้งนี้นะครับก็คิดว่าการที่หลายประเทศในอาเซียนซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาเนี่ย นะครับถ้าการประชุมของเรามีความราบรื่นผลการประชุมเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้แน่นอนที่สุดจะเป็นประโยชน์ต่อคนไทยต่อประเทศชาติขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังนำเอาซึ่งความเข้าใจดีความเข้าใจอันดีนะครับ ความรู้สึกที่ดีต่อประเทศไทยแล้วก็รวมทั้งเกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจเขาเข้ามาเขามีการใช้จ่าย นะครับมีการท่องเที่ยวนะครับก็จะเกิดผลดีต่อคนไทยเพราะฉะนั้นก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับและขอให้ พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับก็ ส่งกำลังใจมาแล้วก็เป็นเจ้าภาพ ช่วยร่วมกับทางคปภ.เป็นเจ้าภาพที่ดีสำหรับการประชุม AIRM ที่จะถึงในต้นเดือนธันวาคมนี้ครับขอบคุณครับ
รอบหนึ่งรอบเรานานไหมฮะกว่าจะเป็นเจ้าภาพ
อีก10 ปี คือเขาเวียนไป10 ประเทศ นะครับเพราะฉะนั้น ถัดจากปีก่อนเนี่ย ทางสิงคโปร์นะแล้วเราก็เป็นรองประธาน ปีนี้ไทยเป็นประธานเวียดนามเป็นรองประธาน ปีหน้า เวียดนามเป็นประธานแล้วก็ไล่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 แล้วก็ไปบรูไนก็กลับไปจากสุดท้ายนะฮะตัว T แล้วก็จะกลับไปย้อนกลับไปตัว B นะก็คือบรูไนแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปเนี่ยย้อนกลับมาก็ประมาณ10 ปีเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นโอกาสง่ายๆนะครับที่เราจะเป็นเจ้าภาพและเราจะเป็นประธานของ AIRM ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เราในฐานะที่เป็น หน่วยงานที่เป็นกำลังสำคัญในการจัดประชุมในครั้งนี้ก็เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าจะทำให้ดีที่สุดเลยครับเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนคนไทยครับ
ท่านกำลังจะบอกว่าอยากจะให้ผู้นำ แต่ละประเทศจะนำตัวองค์กรของคปภ.ต่างประเทศประทับใจเหมือนผู้นำ
ครับ
เอาชุดที่เราพูดถึง
ก็เรา ก็คงทำอย่างดีนะแม้กระทั่งเมนูอาหารเราก็ต้องดูนะฮะว่าเมนูอาหารเราก็จะหรือแม้กระทั่งเราวันที่เราจะจัดกาล่าดินเนอร์ เราก็จะต้องแต่งตัวอย่างน้อยที่สุดให้แต่ละประเทศเนี่ยเขาแต่งตัว ในตัว costume national นะเป็น national dress ของเขาของไทยเราก็จะต้องแต่งเป็น national dress ของคนไทยแต่ว่ากำลังดูว่าของไทยเยอะมากเลยตอนนี้อยู่กำลังเลือกว่าจะเอาแบบไหนจะเอา ระดับรัตนโกสินทร์ไปอยุธยาไปอะไรตอนนี้เดี๋ยวอดใจรอนะฮะรับรองนะฮะเราทำแล้วก็เรื่องของเมนูอาหารต่างๆนะครับเราก็จะทำให้ มีความพอดี คือไม่ได้ฟุ่มเฟือย นะครับแต่ว่ามีเมนูต่างๆที่จะสะท้อนให้เห็นให้ต่างชาติเนี่ยเขาเข้าใจถึงวัฒนธรรมไทยแล้วก็จะคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้ต่างชาตินะครับมาคราวนี้ดูในแง่ของระดับสเกลใหญ่แล้ว มาดูสเกลย่อยลงมาย่อมลงมานะครับในมุมมองของ regulator ประกันภัยของไทยครับ
ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน